สวัสดีครับพบกับคุณน็อตเช่นเคยออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านนะครับวันนี้เราจะมากายบริหารนะครับ อยู่กับที่ นะครับนักเรียนเคยแล้วใช่ไหมครับวันนี้เราจะมาเตะ แต่เตะ ใช้นะครับประสาทสองอย่างนะครับ ใช้แขนด้วยนะครับมันจะเป็นกายบริหารนะครับ เราจะเตะตรงนะครับในการเตะตรงแบบนี้ก็จะ พยายามนะครับ เขย่งเท้าด้วยนะครับเพื่อสร้างสปริงนะครับ โอเคนะครับ เตะขึ้นมาประมาณช่วงเอวนะครับ แต่วันนี้เราจะเพิ่มมือไปด้วยนะครับเราจะเตะ เสร็จแล้วเราจะ ดึงศอกไปด้านหลังนะครับ จะเป็นท่าคล้ายๆท่า กายบริหารนะครับ โอเคนะครับเราจะทำ12 ครั้ง สองข้าง โอเค พร้อมแล้วไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เปลี่ยนข้างไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคนะครับพยายามเขย่งเท้าด้วยเพื่อสร้างสปริงนะครับ และก็การดึงนะครับดึง ศอกไปด้านหลังนะครับและพร้อมกับการเตะนะครับ มันจะไม่เหมือนกับการเตะมวยนะครับ เตะไปทั้งตัวนะครับ แค่ยกขาขึ้นมาเฉยๆนะครับ โอเคนะครับมันเป็นการบริหาร ร่างกายแบบแอโรบิกนะครับอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณน็อตดูเลยนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมกด Subscribe